รายงานสรุปผลการดำเนินโครงการ กองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลยะวึก อำเภอชุมพลบุรี จังหวัดสุรินทร์ โครงการเด็กสามัคคีลอยตัวได้ ว่ายน้ำเป็น เล่นน้ำปลอดภัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนน้ำอันดามันวอเตอร์พาร์ค อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม หลักการและเหตุผล การจมน้ำเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เด็กไทยเสียชีวิตสูงเป็นอันดับหนึ่งมาตลอด โดยเฉพาะช่วงปิดเรียนภาคฤดูร้อน ระหว่างเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคม พบเด็กจมน้ำมากที่สุด เพราะอากาศร้อน เด็กๆจะชวนกันไปเล่นน้ำ ทำให้มีเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี จมน้ำเสียชีวิตมากที่สุด สภาพปัญหาเกิดจากการพัฒนาระบบเฝ้าระวังในชุมชน พื้นที่เสี่ยง ทั้งเป็นแหล่งน้ำในบ้านและแหล่งน้ำสาธารณะ ผู้ดูแลผู้ปกครองขาดความตระหนัก เด็กขาดความรู้และทักษะเกี่ยวกับการช่วยเหลือเด็กจมน้ำ ขาดการฝึกทักษะชีวิตในการว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอดและการลอยตัวในน้ำ โดยกระทรวงมหาดไทยมีนโยบายให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และหน่วยงานภาคการศึกษา สนับสนุนให้เด็กอายุ ห้า ปีขึ้นไป ได้เรียนว่ายน้ำเพื่อเอาชีวิตรอด และรู้จักวิธีการช่วยเหลือคนจมน้ำที่ถูกต้อง ดังนั้น โรงเรียนสามัคคีศึกษาได้เล็งเห็นความสำคัญในการป้องกันและลดปัญหาที่เกิดขึ้น จึงได้จัดทำโครงการเด็กสามัคคีลอยตัวได้ ว่ายน้ำเป็น เล่นน้ำปลอดภัย ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช ห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อขอรับการสนับสนุนงบประมาณดำเนินการจากกองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลยะวึก วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อสร้างความรู้และความตระหนักในการป้องกันจากการจมน้ำในเด็ก สอง ให้เด็กกลุ่มเสี่ยงในเขตพื้นที่รับผิดชอบโรงเรียนสามัคคีศึกษา สมัครเข้าร่วมโครงการ โดยได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองจำนวน สามสิบ คน สามารถช่วยเหลือตนเองจากการจมน้ำได้อย่างถูกวิธี สาม เพื่อให้กลุ่มครู ผู้ดูแลเด็ก ผู้ปกครอง แกนนำชุมชน และเด็กเข้าใจถึงการช่วยเหลือที่ถูกต้อง หากเกิดอุบัติเหตุทางน้ำ สี่ เพื่อให้กลุ่มครู ผู้ดูแลเด็ก ผู้ปกครอง แกนนำชุมชน และเด็ก สามารถช่วยชีวิตพื้นฐาน Basic Life Support ได้อย่างถูกต้อง วิธีดำเนินการ หนึ่ง จัดการอบรมให้ความรู้แก่นักเรียน สอนทักษะการช่วยเหลือตนเอง สามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ ส อง จัดกิจกรรมฝึกทักษะการเอาชีวิตรอดจากการจมน้ำและทักษะการช่วยชีวิตผู้ประสบภัยทางน้ำในกลุ่มนักเรียน ตามหลักสูตรความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยทางน้ำ เป็นการให้ความรู้และสอนให้เด็กรู้จักการเอาชีวิตรอดและพื้นฐานการว่ายน้ำ เป็นการสอนให้เด็กมีทักษะการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำ การสอนให้เด็กรู้จักการร้องขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ การช่วยผู้ประสบภัยทางน้ำด้วยการโยนอุปกรณ์ เช่น ขวดน้ำดื่มพลาสติก ถังแกลลอน เสื้อชูชีพ การช่วยผู้ประสบภัยทางน้ำด้วยการยื่นอุปกรณ์ เช่น ท่อ พี วี ซี ไม้ไผ่ กิ่งไม้ และการประถมพยาบาลเบื้องต้นอย่างถูกวิธี และช่วยฟื้นคืนชีพแก่ผู้ตกน้ำจมน้ำก่อนนำส่งโรงพยาบาล สาม แสวงหาความร่วมมือจากเครือข่ายในพื้นที่ เช่น สถาบันทางการศึกษา เพื่อผลักดันหลักสูตรการป้องกันเด็กจมน้ำ เข้าเป็นหลักสูตรเสริมสร้างประสบการณ์ชีวิตในโรงเรียน และประชาสัมพันธ์การดำเนินงานป้องกันเด็กจมน้ำ สี่ ติดตามและประเมินผลการดำเนินงาน แบบประเมินผลก่อนและหลังการอบรม ห้า สรุปผลการดำเนินงานตามแผนงานโครงการ ส่งให้กองทุนหลักประกันสุขภาพ เทศบาลตำบลยะวึก งบประมาณ งบประมาณ โรงเรียนสามัคคีศึกษา ได้รับงบประมาณดำเนินโครงการจากกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลตำบลยะวึก จำนวน หนึ่งหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท รายละเอียดดังนี้ หนึ่ง จัดทำป้ายโครงการ ขนาด หนึ่งจุดสอง คูณ สองจุดแปด เซน เป็นเงิน ห้าร้อย บาท สอง ค่าอาหารว่างและเครื่องดื่ม สอง มื้อ มื้อละ สามสิบ บาท จำนวน สามสิบ คน เป็นเงิน หนึ่งพันแปดร้อย บาท สาม ค่าอาหารกลางวัน หนึ่ง มื้อ มื้อละ เจ็ดสิบ บาท จำนวน สามสิบ คน เป็นเงิน สองพันสองร้อยห้าสิบ บาท สี่ ค่าใช้บริการสระ รวมอุปกรณ์ เป็นเงิน สามพัน บาท ห้า ค่ารถรับส่งเด็ก เป็นเงิน ห้าพัน บาท หก ค่าวิทยากรผู้ให้ความรู้ หก ชั่วโมง หกร้อย บาท จำนวน สอง ท่าน เป็นเงิน เจ็ดพันสองร้อย บาท สรุปผลการประเมินผลในภาพรวม พบว่าเด็กนักเรียนที่ผ่านการอบรมทั้งหมด สามารถใช้ความรู้เกี่ยวกับทักษะในการเอาชีวิตรอดในน้ำ และสามารถใช้ความรู้พื้นฐานในการช่วยเหลือผู้จมน้ำ และการปฐมพยาบาลได้อย่างถูกต้อง